แล้วเห็นบ้านเนี่ยเนี่ยเราจะมาอยู่กันนี่แหละ อันเนี้ยบ้านไม้
แนวคิดของ Together เราก็คือมาจากเรื่องของคุณแก้มบุ๋มแล้วก็คุณพีทที่อยากจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
ใครจะได้อยู่ตรงเนี้ย
รูปปั้น
รูปปั้นอะไรอ่ะ
ต้องสั่งทำ
เป็ด ใครจะได้อยู่ตรงกลางอะหนุ่ย
ตัวอาคารเราค่อนข้างยาวขึ้น แล้วเราก็จะเห็นพื้นที่ที่เราเจาะขอดไว้เป็นช่วงๆเหมือนกัน
กำลังคิดว่าจริงๆ พอดูแบบบ้านนะพอมันเป็นทรงนี้จริงๆอ่ะมันไม่มีสามเหลี่ยมมันสวยกว่าอีก เนี่ยมันก็กลายเป็นแบบเหมือนเหมือนอะไรไม่รู้เรียบๆไปเลยอ่ะ
ใช่ไงคะรอเวลานี้มานานละวัยรุ่นขึ้นเยอะเลยถูกใจ
มามาแปะ
ด้วย
ใช่ไหมถูกต้องพี่พีเขาทำมาด้วยความตั้งใจ
ได้ได้
ได้ นี่ไง
เออ ถูกต้องถูกต้อง เห็นไหม
ก็หลังจากหายไปนานมากนะครับ เราก็มาต่อกันที่คลิปบ้าน รอบนี้เรามาเห็นฟังก์ชันข้างในแล้ว แล้วเห็นบ้านเนี่ยเนี่ยเราจะมาอยู่กันนี่แหละ อันเนี้ยบ้านไม้ โอเค เพิ่งเห็นเหมือนกันวันนี้ ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันนะ
ได้ค่ะ ก็วันนี้มาอัปเดตเรื่องบ้านนะคะ ในเรื่องแรกเราก็คือจะอัปเดตเรื่องของ site ให้ให้ดูอีกรอบนึง wrap up อีกรอบนึงก็คือตัวที่ตั้งเดิม ที่ตั้งเดิมเรามีพื้นที่ หนึ่งจุดห้า ไร่นะคะ แล้วก็ที่ตั้งใหม่ที่เราขยับมาเนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่มันเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็เป็นสองไร่ แล้วก็ขนาดมีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งโซนเดิม ซึ่ง มีความสงบเหมือนเดิมนะคะ ทางด้านซ้ายก็คือจะเป็นบ่อน้ำของหมู่บ้านด้านหน้าด้วย แล้วก็ด้านหลังเป็นคลองด้วย ทางขวาก็เป็นบ้านของพี่สาวนะคะ ถ้าเทียบกับ site เดิมนะคะ เรื่องของทิศเนี่ยตัวความเอียงของ site ทิศของอันเดิมเนี่ยจะอยู่ที่สี่องศาจากเส้นละติจูดคือเส้นแนวนอนนะคะ ส่วนทิศใหม่นะคะจะอยู่ที่เจ็ดองศานะคะ จะเอียงมากขึ้นจะเห็นจากถนนที่เทียบให้ดูนะคะแล้วก็นี้จะเป็นสเกลขนาดของ site ใหม่นะคะ ก็คือมุมเจ็ดองศา มีขนาดความกว้างลึกเนี่ยประมาณ สามสิบ เมตร ความยาวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เมตร แล้วก็ตัว site เนี่ยเราจะเห็นว่าทิศใต้เนี่ยเราจะได้ลมมาเกือบตลอดนะคะ แล้วก็ทิศเหนือเนี่ยก็จะได้ร่มทางหน้าบ้านด้วยนะคะ ที่ทางซินแสอยากให้ได้มากที่สุดเนี่ยจริงๆคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ของตัวบ้านใหม่จะทำได้ค่อนข้างยาก แต่ว่ายังมีองศาที่ยอมอยู่ก็คือลบไปสี่องศาได้นะคะ เราก็เลยลองวางดู ซึ่งมันก็สามารถวางได้พอดีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวบ้านเราอันใหม่เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก องศา ก็ตัวอาคารใหม่เรื่องจาก ในไดอะแกรมก็คือจะพูดถึงเรื่องของการวางตัว site Context Analysis ว่าตัว site เรามีด้านยาวอยู่แล้ว แล้วก็เป็นทิศที่ดีนะคะสำหรับเรื่องลมแล้วก็เรื่องการขวางตะวันนะคะ เรื่องของ Mass and Space นะคะ เราก็ยังกำหนดได้ที่ที่ค่อนข้างจะเป็นทาง U shape แต่ว่าอาจจะตื้นนิดนึง แต่เราก็เลือกที่จะฟัก space ให้มีที่ว่างด้านหน้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดที่ด้านหน้าที่ค่อนข้างมีไซส์ค่อนข้างยาวขึ้นนะคะ แบ่งโซนนิ่งออกเป็นสามส่วน โดยเฉพาะ ที่ชั้นหนึ่งจะเห็นชัดเจนก็คือตรงกลางบ้านเนี่ยจะเป็น Public Space นะคะ ซึ่งเป็นโซนรับแขก แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นโซนที่ private ขึ้นมานิดนึง ก็คือจะเป็น semi public ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นส่วนตัวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ทางด้านซ้ายสีส้มเนี่ยจะเป็น service นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปที่เราเคยให้ตั้งแต่ครั้งที่แล้ว คือเป็นเรื่องของ together concept ก็คือจะมีการนำธรรมชาติเข้ามาแทรกอยู่ เราก็เลยจะ blow up ของตัวคอร์ดวงกลมที่จากที่เดิมเนี่ยเราก็ยังย้ายมานะคะ แล้วก็จะให้เป็นโซนที่เป็นพื้นที่ semi private แล้วก็ถ้าด้านบนก็จะเป็น master นะคะ ได้รับวิววงกลม นี้ในชั้นที่หนึ่งนะคะ เราเข้ามาส่วนตัวผังเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวอาคารเราค่อนข้างยาวขึ้น แล้วเราก็จะเห็นพื้นที่ที่เราเจาะคอร์ดไว้เป็นช่วงๆเหมือนกัน แล้วก็ตัวอาคารตรง foyer เนี่ยมันจะค่อนข้างมีความกว้างมากขึ้นนะคะ มีความใหญ่ถึง แปด เมตรนะคะ เป็นพื้นที่ที่เข้ามา foyer ก็จะแบ่งเป็นห้องรองเท้าที่กว้างขึ้นด้วย แล้วก็เป็นส่วนที่โชว์ของเล่นได้ ในส่วนนี้เราก็เลือกที่จะขยายพื้นที่ตรงนี้อีก เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับ Family และแล้วก็รับแขกได้ด้วย ก็จะมีตรงที่เราเว้นไว้ก็คือโซนอันนี้โซน living ที่เป็น sunken นะคะ เราก็ทำ sunken ให้ใหญ่ขึ้น ในบริเวณนี้ก็สามารถใช้เอ่อเผื่อพื้นที่เป็น flexible ในอนาคตสำหรับเลี้ยงลูกได้โซนนี้ แล้วก็มีโต๊ะสนุกเกอร์ที่วางโชว์อยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีบาร์เล็กๆนะคะ สวยๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัววางได้อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ไปเชื่อมต่อกับบริเวณคอร์ดนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะมาเนี่ยก็จะเป็นโซน service ก็คือจะเป็น dining pantry ที่ยังใช้อยู่ แล้วก็เป็นห้องนอนแขก ห้องน้ำแขกนะคะ ตรงจุดนี้พอหักเลี้ยวไปเนี่ยจะเป็น kitchen แล้วก็เป็นโซน pet นะคะ ที่เลี้ยงสัตว์ เป็นห้องแยกเป็นห้องน้องหมาน้องแมวที่แยกกันนะคะ เป็นสัดส่วน แล้วก็มีห้องเก็บอาหารแห้งนะคะ มีห้องปั๊มที่ให้อยู่ในอาคารเลยนะคะ แล้วก็มีห้องเอ่อตรงนี้จะเป็นโซนที่เพิ่มมาเป็นห้องทำงานแม่บ้าน มีห้องมีการครัวแม่บ้านด้วย แล้วก็เป็น laundry นะคะ นี้เราขยายให้ดูก็คือถ้าจากทางเข้าคือถ้าที่จอดรถมาเนี่ยค่ะ เราจะมาจอดตรงบริเวณนี้ทั้งหมด หก คันนะคะ แต่จริงๆก็คือถ้ามีแขกจริงเราก็คือจอดที่ถนนได้เพิ่มนะคะ แล้วก็เราจะ drop ตรงนี้แล้วก็ไปจอดรถที่สะดวกได้อีก สอง คันด้านหน้านะคะ ส่วน food store ก็คือจะแยกเป็นของใหญ่กับของเล็กเอ่อ kitchen เนี่ยก็เลยจะมีโต๊ะสำหรับแม่บ้านที่นั่งนะคะ แล้วก็ตัวเตาต่างๆก็คือมาตามที่ซินแสแจ้งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเตาต้องอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ sink อยู่ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ตู้เย็นก็จะเผื่อไว้ตู้เย็น สองสาม แบบ ส่วนตรงนี้พอเราหักจุดเลี้ยวมานิดนึงเพื่อจะบอกว่าตรงนี้มันพ้นจุดที่มันเป็นโซน service แล้วนะคะ แล้วก็ให้ปลายทางมันเอ่อ พลิกหันตัวกลับก็จะมองเห็นพื้นที่สวนนะคะ แล้วก็ค่อยหมุนตัวใหม่อีกทีนึงเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็น dining pantry ที่ owner ใช้ค่ะ ก็ก็สามารถจัดเลี้ยงมีเพื่อนๆมาบ้านได้ แล้วก็ยังให้เชื่อมต่อไปที่ balcony ที่โต๊ะข้างนอกได้ง่ายค่ะ แล้วก็ต่อกับสระว่ายน้ำค่ะ ส่วนทางเดินเนี่ยจะเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ ก็คือเชื่อมด้านหลังทั้งโซน แล้วก็ลงไปถึงไปที่ service หรือว่าจะให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยออกมาตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนทางด้านนี้อีกทีหนึ่งก็คือ foyer นะคะ ก็แยกห้องซ้ายห้องขวา เราจะมีแสงให้เข้าในห้องนิดเล็กน้อยค่ะ แล้วก็เราขยายประตูทางเข้าเพิ่มให้ใหญ่ขึ้นให้มีช่องแสงเข้าไปด้วย แล้วก็มีประตูด้วยค่ะ hall lift ก็จะเห็นว่าขนาดค่อนข้างใหญ่ขึ้นมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ตรงบริเวณ living room นี้ก็คือจะมีการเจาะช่องให้ให้แต่ไม่ไม่เยอะนักนะคะ เพราะว่าด้านนี้เป็นทิศตะวันตก แต่ก็ยังมีเจาะไปที่พื้นที่สวนได้ แล้วก็มี game room ด้านหลังนะคะ ที่เป็นของคุณพีทค่ะ แล้วก็ตรง living room ก็คือจะมี terrace ที่ค่อนข้างใหญ่อีกอันนึงที่ล้อมอยู่ที่วงกลมนะคะ อันนี้จะเป็นพื้นที่ชั้นสอง ชั้นสองเราจะแยกโซนทางขวาเนี่ยจะมาผ่าน Open Space ตรง Living แล้วค่อยเข้าไปตรงนี้จะเป็น Master Unit ส่วนทางด้านตรงกลางนะคะ ก็คือจะเป็น Hall Lift ก็ยังมีที่โชว์ของเล่นเหมือนเดิม แล้วก็มี Open Well ที่ลงไปข้างล่างด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องพระเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทางซ้ายจะเป็นห้องนอนแขกนะคะ โซนซ้ายห้องน้ำแขกที่เคยเป็นของเดิมเราจะใช้เป็นห้องเก็บของเพิ่มในโซนนี้นะคะ แล้วก็มีมินิบาร์อยู่ด้านนี้ แล้วก็จะมีส่วนพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำส่วนกลาง ที่จะใช้บริเวณ home theater กับใช้ฟิตเนสนะคะ ก็คือจะมาเข้าบริเวณนี้ มีระเบียงที่ที่สามารถมองเห็นออกมาที่ระเบียงตรงนี้ซึ่งเชื่อมต่อกับฟิตเนสได้ค่ะ ตรงนี้จะทำให้บ้านดูโปร่ง แล้วก็จะเห็นได้จากโมเดลนะคะ เดี๋ยวอธิบายในโมเดล
กำลังคิดว่าจริงๆพอดูแบบบ้านเนาะพอมันเป็นทรงนี้จริงๆอ่ะ มันไม่มีสามเหลี่ยมมันสวยกว่าอีก เนี่ยสามเหลี่ยมตรงเนี้ย เนี่ยมันก็กลายเป็นแบบเหมือนเหมือนอะไรไม่รู้เรียบๆไปเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงคะ
อาจจะเดี๋ยวไม่แต่นี้มันปรับได้มันไม่ยากเพราะยังไงเราตรงนี้เราตีเป็นหลังคาอยู่แล้วแค่เอาอันนี้มามาแปะ
รอเวลานี้มานานละ
แต่มันต้องไม่ร้อนมันจะเหมือนแมนชั่นหรือสักอย่างที่มันแบบ
ชอบมาก
เรียบไปเลยอ่ะ
เราก็ยินดีตัด
เหมือนในฝรั่ง
เห็นไหม
เรียบไปเลยแล้วมันจะยาวมาก
คือมันจะสวยมากพี่พีแล้วมีต้นไม้มามันถูกต้อง คือบ้านหนูที่อยู่ตอนนี้ถ้าทำได้หนูทำแล้วเนี่ย
มันจะเหมือน มันจะเหมือนบ้านแบบตามพวกฝรั่งสร้างอ่ะ
วัยรุ่นขึ้นเยอะเลยถูกใจ
ด้วย
ใช่ไหมถูกต้องตอนนี้ สิ่งเดียวที่ขาดอยู่คือหลังคา
แล้วคุณพีทยังอยากมีห้องทำงาน
ก็เดี๋ยวไปใช้ข้างบนได้อยู่แล้ว หรือไม่ก็เป็นโต๊ะทำงานลอยตัวอยู่ในห้องนี้ก็ได้ครับคือมันต้องมีชุดโซฟา
อืม
ไว้นั่งหน่อยอ่ะแล้วก็มีโต๊ะกลางอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนี้ถ้ามันจะเป็นห้องใหญ่ก็คือเอา เอาห้องเล็กนั่นนะออกเลย working room ครับ
ค่ะ
แล้วก็เซตมันเป็นฟังก์ชันห้องนอนเลยให้มีโซฟาให้มีโต๊ะทำงานเหมือนโรงแรมที่เป็นโต๊ะลอยหรืออาจจะเป็นมุมใดมุมหนึ่งอะไรเงี้ย
อ๋อ ได้ ทีนี้ก็เหมือนอยากให้ดูในโมเดลด้วยก็ได้ค่ะก็คือแล้วก็อย่างตรงนี้จะเป็นหิ้งพระตรงนี้จะเป็นหิ้งของหิ้งพระของคุณแก้มบุ๋ม
ค่ะ
ค่ะก็จะแยกโซนกันแล้วก็พอเราทำโมเดลที่ค่อนข้างชัดนะคะแสงอะไรเงี้ยมันจะเห็นว่าเออมีพื้นที่การความโปร่งแค่ไหนอย่างด้านเนี้ยด้านหน้าจริงๆอาจจะไม่มีระแนงเพราะว่าเป็นทิศเหนือ นะคะแต่ว่าได้ก็ได้กระจกโปร่งสองชั้นส่วนด้านหลังเนี่ยค่ะจะมีระแนงช่วยกรองแสงเล็กน้อยเพราะเป็นทิศใต้ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าพื้นที่ค่อนข้างโปร่งเวลาเราเดินขึ้นบันไดนี้มา เราก็จะเหมือนเห็นพื้นที่หลักของบ้านแล้วก็จะเห็นภาพกระจกที่ชัดขึ้นว่าตรงหน้าต่างที่เราเว้น
ใครจะได้อยู่ตรงเนี้ย
รูปปั้น
รูปปั้นอะไรอ่ะ
ต้องสั่งทำ
เป็ด
รูปปั้นเม็ดสองสองเมตรครึ่งอะ
ใช่ ใครจะได้อยู่ตรงกลางอะหนุ่ย
<laughs>
หนุ่ยช่วยคิดหน่อย
ใช่
ไม่เอา
เอา
ไม่รูปหน้าตัวเองอยู่ในบ้านตลกเกิน
จริงๆเรามีเรื่องของสเปซข้างในให้ดูนิดหน่อยโทนหลังคาเราที่ที่อยู่ตรงกลางบ้าน
ครับ
จะเป็นสรุปพื้นที่นะคะสรุปพื้นที่ของเราก็จะมีพื้นที่ภายนอก
สองพันเจ็ดหรอ
นี่ข้างบนใช่แต่ว่ามันนี้
หน่วยบ้านสองพันแปดร้อยตารางเมตร
อัน ต้องต้องบอกว่านี่มันรวม
มันรวมสเปซด้วย
ลานรวมถนนค่ะก็คือถ้าเป็นสีแดงอ่ะเป็นพื้นที่ภายนอกค่ะที่เป็นระเบียงเป็นสระเป็นอะไรพวกนี้ค่ะลานแต่ว่าถ้าดูแค่พื้นที่ภายในนะคะจะอยู่ที่พันสี่
เออ ก็เยอะอยู่ดีอ่ะ
<laughs>
ไม่ปกติมันรวมลานจอดรถรวมอะไรด้วยสองพันแปดหรอ
แต่ว่าลาน
สองพันแปดนี่รวมส่วนไหม
ลานจอดนี่ใหญ่มาก
ไม่รวมส่วนก็คือรวมพื้นที่ใช้สอย
ไม่รวม ใช่
จริงๆนะสองพันแปด
ลานวงกลม ถนนนี้รวม เนาะ
อันนี้รวมค่ะ
รวมมาแล้วที่เป็นจุดแดงๆค่ะคุณพีทก็สังเกตได้ อันนี้ก็จะเป็นภาพ perspective
มันต้องดูมุมมองแบบกว้างอะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่มันต้องทำเทียบมาให้ดูหน่อยแต่ผมว่าไม่มีน่าจะสวยกว่าแล้วล่ะ
หนุ่ยว่าไม่มีสวยไหม
น่ะฝั่งนี้ก็จะดูโมเดิร์นมาก
ไม่มีมันก็จะเรียบไปเลยไง
เท่มากเลยอ่ะ
ใช่
แต่คงไม่ได้เรียกอาจจะแบบมีมิติอะไรใช่ไหมครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเน้นเป็นวัสดุธรรมชาติที่เข้ากับขอดวงกลมจะเห็น material ที่ ที่ต่างกันตรงนี้เงี้ยค่ะ แล้วก็ material ของที่ที่เคยเป็นคอนกรีตพิมพ์ลายไม้ที่คุณพีทไม่ไม่ค่อยชอบตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นกระเบื้องตัวนี้ป่ะคะ
ครับ ไม่ชอบ
ตัวนู้น
เนี่ยครับ
ค่ะ แต่ว่าจริงๆตัวนี้เราดูตอนกลางคืนไม่ได้นะคะ มันมันต้องดูตอนกลางวันทีนี้มันก็จะสีใกล้เคียง แล้วก็เป็นลายหินแทน
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวไว้จะถ้าถ้าดูแผ่นใหญ่จะอยู่ในนี้ นี่ก็จะเป็นภาพคอร์ดนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นคอร์ดตรงโรงรถที่มันจะค่อนข้างมืด แล้วเราก็สร้าง ventilation เพิ่มเติมตรงนี้ด้วยค่ะ ก็จะได้ลมผ่านเข้ามา แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวนตรงบันไดค่ะ
จะอยู่โซนนี้ถูกไหมครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเห็นเป็น space ที่ sunken นะคะ ก็คือทางด้านนี้ก็จะมองติดสระ
อืม
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือจะเป็นโซนบันไดที่มันจะเห็นรถที่เราจอดด้วย เราก็เลยอยากให้มันมีการบังเล็กน้อยด้วยต้นไม้หรืออะไรเล็กน้อยโซนนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ธรรมชาติขึ้นอีกนิดนึง ไฟก็ส่วนใหญ่จะเป็นรูปร่างที่ modern นะคะ แล้วก็เรียบ แล้วก็ขอบอาจจะแบบมีความบาง แล้วก็ใช้หลอดที่สมัยใหม่ก็เดี๋ยวนี้ใช้ จี ยู สิบ มีลักษณะให้ทำให้โคมไฟค่อนข้างสเกลเล็กมองแทบไม่เห็นค่ะ
อืม
แต่ได้แสงเท่าเดิม
ครับ
จบแล้วค่ะ
จบแล้วค่ะ
จบค่ะ
เป็นไงคะ
ดีแล้วค่ะ
อะไรดี
ไม่หลังคาดีแล้วค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องดีๆของวันนี้ มันมีสีอื่นที่ไม่แดงไหมคะ
ไอ้นี่มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ กับพวกขาพวกนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือขาพวกนี้ แต่วัสดุเหมือนมาก
ไม่เกลียดอ่ะ
เหมือนไม้มาก คือดูไม่ออกเลยอ่ะ
เนี่ยอันนี้ก็ยังดี
หรือ
หรือแบบสีนี้ก็ได้
หรือชอบสว่างได้ โอเค
เออ นี่ก็ได้อันนี้คือมันออกแดงพอแดงแล้วไม่ชอบ
อืม
อันเนี้ยแดง อย่างเงี้ยแดง
อ๋อ ได้
ครับ
ได้ค่ะถ้าสีสีประมาณไม้อ่อนๆได้
นี่ก็ได้อันนี้ก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ ความแดง
หรือมันเป็นน้ำตาลเข้มแบบนี้ก็ยังได้ อันนี้มันน้ำตาลออกแดงๆเหมือนกันเลย
อืม ได้
หนุ่ยเราจะเลี้ยงนกตรงไหนดีนะ ตรงนี้เดี๋ยวให้ลิงอยู่
ไอ้ตรงเนี้ยสวยมาก ถ้าสมมติว่าตอนเสร็จเนาะ เพราะมันยาว ไอ้ทางเดินกลางบ้านอะ
เดินอ้วก มีสวนใช่ไหม หมาออกมาตรงนี้
เดี๋ยวตรงนี้มันจะกลายเป็นห้องปั๊มแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาปั๊มมาไว้หลังแถวนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
แถวนี้
ตรงนี้หมาใช่ไหม นกอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ลานซักผ้าเขา
ซักผ้านกอยู่ตรงนี้พอดี
แล้วลิงอยู่ไหมคะ
ลิงเหรอ อยู่อยู่แล้วค่ะลิงอะ
ไม่แต่จริงๆอ่ะ
ยังไม่ตายแน่ๆ
จริงๆตรงเนี้ยไม่ต้องทำให้เราเดินออกมาได้นะ คือหมายถึงว่าจริงๆอ่ะผมไม่เดินอยู่แล้ว ทีเนี้ยอาจจะทำเป็นซี่ให้มันดูโปร่งขึ้นก็ได้ หลังคา
แต่ถ้ามันซี่อ่ะใบไม้มันหล่นลงมามันจะสกปรก
มันจะไม่เปื้อนด้วย ถ้ามันเป็นซี่แบบไอ้พวกวัสดุอย่างเงี้ย ตีเป็นซี่ๆไปแทน แล้วมันใช้ฉีดน้ำเอามันก็น่าจะ
ตีซี่แล้วเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็ให้ให้ฝนลงได้
ให้ฝนลงได้
ถ้าฝนลงได้ฝนตกก็เดินไม่ได้ดิข้างล่างอ่ะ
แต่มันจะเดินเดินยากนิดหน่อย
ไม่ถึงเป็นอย่างเงี้ย ฝนก็สาดอยู่ดี
ไม่แต่ถ้าฝนปล่อยจะไม่ตกรถ
หรือหรือ
หมายถึงเราเดินข้างใต้วงกลมอะแบบว่าก็มันก็จะอืม
รถใส่เราไง มันจะมันก็จะหยดหลดใส่หัวเรา
ไม่งั้นต้องเปิด
ใบไม้อีก
ออกไปทำความสะอาดได้ครับ
ค่ะ ก็จริงๆนะตอนเนี้ยเหมือนม
มันเปิดได้ไม่ใช่หรอ
ี มีมีทางเดินให้ออกไปได้
พี่พีท
ออกแล้วออกแล้ว
ให้คนที่ตัดหลังคามาช่วยดึงออกหน่อย
เขาร้องไห้แล้ว
อุ้ย หลังคาพังแล้ว
ได้ได้
ได้นี่ไง
จะได้เห็น
เอ อ จบ อ่ะให้คุณตัดสินใจ ถูกต้องถูกต้องใช่ไหมคะ
คนละอารมณ์เลยเนาะ
เอาไปอยู่ตรงนู้นใหม่อะมองไกลๆได้เลยค่ะ เห็นไหม
อมยิ้ม <laughs> มีคนอมยิ้ม ก็ทีนี้ก็จะต้องไปอาจจะไปดูเรื่องของการกันฉนวนความร้อนเพิ่ม
ค่ะ
ต่างเวอร์
รูปสวยไหม
หืม
สวยไหม
ต่างกับอันแรกเวอร์
ดีใจไหมยิ้มยิ้มเร็วค่ะ
เยี่ยมทุกคนดีใจหมดเลยค่ะ
โอเคก็วันนี้มาอัปเดตแบบบ้านประมาณนี้เนาะแล้วก็ได้หลังคาใหม่ได้เปลี่ยนอะไรหลายอย่างเดี๋ยวครั้งหน้าก็อาจจะเห็นพวก interior แล้วหลังที่สร้างอยู่อะตัว home office เสร็จก่อนได้อยู่ก่อนแล้วอันนี้ก็ค่อยๆสร้างแหละโอเคก็วันนี้เห็นแบบบ้านอัปเดตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอคลิปต่อไปแล้วกันไม่รู้บ้านจะน่าจะเป็นกลางปีหน้าน่าจะเห็นอะไรที่มันคืบหน้าไปอีก สักหน่อยนึงเนาะประมาณนั้น
เราดูบ้านแบบไม่มีหลังคากัน
ก็คลิปหน้าน่าจะเป็น interior ละแล้วก็ปรับแบบอะไรที่ละเอียดขึ้นแล้วก็จะเห็นภาพข้างในละภาพเปิดเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้แค่นี้ <laughs> โอเคบ๊ายบายครับ